พวกเขาลืมไปว่าพวกเราบางคนถือกำเนิดมาเพื่อช่วงเวลานี้ พวกเราบางคนเตรียมพร้อมมาหลายภพชาติแล้ว พวกเขาลืมไปว่าพวกเราบางคนมองทะลุเล่ห์เหลี่ยม และระบบภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณของเราแข็งแกร่ง พวกเขาประเมินความเข้มแข็งและการต้านทานต่อสิ่งเย้ายวนของเราต่ำไป พวกเขาเชื่ออย่างผิดๆว่าเราผูกติดอยู่กับโลกวัตถุ และเราต้องการพึ่งพามันเพื่อให้มีความสุข พวกเขาลืมไปว่าเรารู้ว่ามีทางที่ดีกว่า และเรารู้เส้นทางที่กำลังเดิน เรายึดมั่นในวิสัยทัศน์แห่งสันติภาพและความจริง ที่ไม่อาจทำลายได้ เหล่าสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ เทพแห่งโลก บูเล ผู้ทำงานแห่งแสง ผู้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว ถึงเวลาที่เราจะเปล่งประกายในฐานะหนึ่งเดียวแห่ง พลังสำนึกร่วมของพระคริสต์ ควบคุมพลังศักดิ์สิทธิ์ใหม่ และทอดสมอลงสู่โลกใหม่ ที่เรากำลังสร้างขึ้น ด้วยความรักอันเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อให้มันง่าย เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อความสบาย เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างชื่อเสียงและอัตตา เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างอาณาจักรทางวัตถุ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อผลประโยชน์ระยะสั้น เรามาที่นี่เพื่อเปลี่ยนโลก เพื่อเผยแพร่ความรักและความเป็นหนึ่งเดียว ไปทั่วทั้งหัวใจและแผ่นดิน เรามาที่นี่เพื่อยืนหยัด เพื่อพระวิญญาณ พระเจ้า ความเป็นหนึ่งเดียว เราคือเหล่านักรบ และเราจะเปลี่ยนโลก นักรบแห่งสายรุ้ง ไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นต่อสู้ เจ้าจะนำมาซึ่งชัยชนะได้ เมื่อเจ้าสวมใส่เกราะป้องกัน แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ อิสยาห์ 5417 ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ความกตัญญู ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกแห่งต้นกำเนิด เราคือ ท่านคือ ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสากล ไมค์เฮอริแกน